อ๋อ Hi ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไป london แล้ว ตอนนี้หิมะตกสีเห็นเปล่า หิมะตกอะ We are heading to London today แล้วก็หิมะตกพอดีเลย ดีงามมาก แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปรอบสิบโมงสิบแปดนะจ๊ะ ก็ <sighs> ออกมาจากบ้านก็คือเหนื่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าไป london แล้วจะเป็นยังไง วันนี้ก็คงจะเป็น vlog ที่ยาวนานมากของวันนี้ ถ้ามีเวลาถ่ายนะ โอเค เดี๋ยวเราดูกันเนาะ And now we arrived in the London King Cross train station. โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่อ่าสถานี london คิงครอสแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมเอาของไปเก็บ แล้วก็หาข้าวกินแล้วก็นอนงีบนิดนึง เพราะวันนี้ตื่นเช้ามาก แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปอ่า buckingham palace เนาะแล้วก็ big ben อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอากาศก็ดีนะไม่ได้หนาว ไม่หนาวเท่าที่เมืองเราที่เราออกมาเนาะก็นั่นแหละบรรยากาศภายนอกจะหนีก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์มากจ้า ว้าว this is amazing เดินไม่รอกันเลยอ่ะ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้เราก็รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว แล้วก็เอาของเก็บที่โรงแรมแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินไปที่สถานที่แรกที่เราจะไปคือที่ไหนจ๊ะ ไป buckingham palace เนาะก็เดี๋ยวคงนั่งอ่าก็นั่ง tube ไป นั่ง tube ไปก็คือ Underground นั่นแหละทุกคน นั่งไป แล้วก็เดี๋ยวจะไปเติมบัตร Oyster ก่อน แล้วก็นั่งไปที่แถวแถวนู่นอะแถวแถวพระราชวังเนาะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยเดี๋ยว ก็จะอาจจะถ่ายบรรยากาศตอนนั่ง tube ที่นี่ให้ดูเนาะ จะข้ามไหนวะตอนนี้เราก็อยู่ที่ big ben แล้วทุกคน แต่นางซ่อมอยู่ดูสินางซ่อม ก็คือจะถ่ายไม่เห็น <laughs> ก็คือถ่ายเอาเอาตัวเองเนาะอืมดูสินางแกล้งฉันมาก นี่แต่นางซ่อมอยู่ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเนาะ อืมก็จะเป็นวิวประมาณนี้ ก็จะมีลอนดอนอายอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงไหน ใช่ลอนดอนอายจะอยู่ตรงนั้น แล้วก็อันนั้นจะเป็นสะพาน เป็นสะพาน อ่าแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะที่มันจะเป็นฉากที่นางไล่ไล่เสกค่ะ แล้วก็แม่น้ำน่านค่ะ ไม่ใช่
แม่น้ำอันนี้แม่น้ำแม่น้ำวังนี่แม่น้ำวัง
แม่น้ำเทม แม่น้ำวัง แล้วอันนู้นแม่น้ำปิงอันนู้นแม่น้ำวัง ยม แล้วอันนี้น่านรวมกันเป็นเจ้าพระยานะคะ อันนี้เอเชียทีคป่ะ
เอเชียทีค่ะ
อยู่เอเชียทีค ทุกคนต้องหยุดให้เรา <laughs> นี่อยู่ไหนอะสวนเบญ สวนเบญใช่ อ่า แล้วข้ามไปตรงนู้นจะเจอสวนลุมพอดี ตรงนี้ก็จะเห็นวิวลอนดอนไอเหมือนเดิมทุกคนตอนนี้ถึงแล้วจ้า กับวานิลาสกายแบบหวานหวานอ้อยใจเวอร์ นี่ก็คือ Buckingham Palace ใช่ไหมอืม ก็มีความแบบฮะ แบบว่า นี่คือทางเดินที่มาแล้วซี่ไงมีแท็กซี่ที่นี่ไงอยากถ่ายรูปด้วยจังเลยเดี๋ยวเราก็จะไปเดินไปถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง อากาศหนาวหนาวตอนนี้มือแบบปวดไปหมดแล้ว วานิลาสกายข้างหลังก็คือดีมาก ก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ท้องฟ้าสวยมากท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคนแบบบรรยากาศดีมากกำลังเย็นเย็นสบายสบายเนาะ ดูดิ ตอนนี้ก็คืออยู่ในแท็กซี่นะทุกคน เพราะว่า ขออนุญาตถอดแมสเพราะว่าหายใจไม่ออกแล้ว ก็กำลังจะไป Sky Garden เนาะเพราะว่าเหลือเวลาเราเราจองไว้สี่โมงสิบห้าแต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแปดนาที แล้วเราเดินไม่น่าจะทันก็เลยขึ้นแท็กซี่เอาเนาะเพราะจริงๆเราต้องเดินกลับไปที่อ่า Underground ที่เราขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่น่าทันจริงๆแล้วสภาพแต่ละคนก็คือไม่ไหวแล้วเพราะมันหนาวมาก เราไม่ได้เราไม่ได้ไป Sky Garden แล้วเพราะว่า we can't make it เนาะ เศร้ามากเลยก็เลยเดี๋ยวไปโซโหแทน แล้วก็เดี๋ยวจะไปกิน ชาบูที่ขึ้นต้นด้วย H ลงท้ายด้วย O แต่ไม่บอกหรอกว่าที่ไหน <laughs> รอดู So we have arrived here in Chinatown. Yeah, finally we going to eat. เดี๋ยวเราจะไปกิน haidilao จ้า อุ้ยร้านนี้ไง นี่กินชาไข่มุกซะหน่อย ได้ปะ ถึงแล้วจ้า haidilao haidilao ฮอตฮอต ไปทุกคน หิวแล้วหิวแล้วลงไปกินกัน คนเยอะแน่เลย
เขามีเอาของไปด้วย
จึงจึง
จริงเราก็มีแต่ว่าพนักงานยื่นมาให้แล้วก็เลยเออเขาขอเราใช้ซะหน่อย
จึงจึง
แล้วก็
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
แล้วก็ทำยังไงอะ
น้ำจิ้มเราปรุงเอง แซ่บ ไม่ใช่แซ่บธรรมดาต้องแบบแซ่บ เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มให้ดู แซ่บ ที่สุดอะ เผ็ดมาก สุดๆ จุ่มน้ำจิ้มไปเลย <laughs> มันต้องแซ่บมันต้องนัวทุกคน อืม
ปูใด
ดี ซาปลาทอด มีนมข้นให้ซิมด้วยเธอ ดูสิ อืม ดีนะทุกคน อร่อย คำใหญ่มาก มีแต่คนจีนทุกคนที่เนี่ย งงมาก ทั้งๆที่เป็นอาหารอิตาเลียนนะ
ๆอะไรมาอิตาเลียนวะ
เนาะ ว้าว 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 ก็มาเดินเล่นแล้วเนาะ เพราะว่ากินอิ่มแล้ว อากาศหนาวมาก นี่คือมือสั่นงึกงึกงึกนะ นี่จ้า ตอนนี้มาอยู่ที่งานกาชาดที่สวนลุมนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ที่ไหนอะ <laughs> Oxford Street And we're here at the Oxford Street today. Wow. มาเดินเล่นจ้ะเดินเล่น เต้นไหมเต้นซะหน่อย ไม่เอาค่ะ เดินเล่น happy ม่วน เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งแล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะแบบมาสรุปว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้าง ไปข้ามเลยข้ามเลยมาเหมือนไหม โอเคทุกคน อุ้ย ตอนนี้เราก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วเนาะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ล้ามากกับวันนี้ เพราะว่าจริงๆวันนี้เราตื่นเช้ามาก ก็จริงๆตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยเนาะ เพราะว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็ตื่นเช้ามากแล้วคราวเนี้ยก็ง่วงมากๆ แต่ว่าก็เนี่ยแหละอยากทำ vlog เก็บไว้ให้ดู แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูด้วยเนาะว่าเออมาเที่ยว london ช่วงนี้อังกฤษช่วงนี้แบบเป็นยังไงบ้าง ช่วงที่มันจะเป็น Christmas celebration เนาะ ก็อันเนี้ยคือวันแรกก็ค่อนข้างจับฉ่ายนะ มันไม่มีอะไรมาก เพราะด้วยความที่เราเดินทางมามาถึงครึ่งวันเนาะ แล้ว plan อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเลื่อนแบบด้วยความที่ว่าอากาศมันหนาวมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากไปนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่วันนี้มีอันนึงที่ผิดแผนก็คือ Sky Garden เนาะก็คือเราไปไม่ทันเราตุกเพราะว่าด้วยความที่เหมือนแบบว่ามันมืดเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทันได้ดูเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันระหว่างทางจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งอ่ะมันก็ไกลอะไรอย่างเงี้ยก็เดินไปแล้วด้วยความที่เรารู้สึกว่าเออแต่เราเดินไม่ไหวแล้วเราก็เลยเรียกแท็กซี่แล้วก็บังเอิญรถติดอีกแล้วมันไปติดอยู่ตรงอุโมงค์พักนึงเลยอ่ะเราก็เลยให้เขาจอดตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงสถานอ่า underground ที่ใกล้ที่สุดเนาะก็เลยแล้วมันเลยเวลาเวลาที่จองไว้แล้ว ticket จองไว้สี่โมงสิบห้าเนาะซึ่งสี่โมงสิบห้าแล้วเรายังอยู่กลางทางอยู่แล้วรถก็ติดมากๆด้วยตรงนั้นเลยก็เลยถอดใจว่าไม่ไปแล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยตอนแรกว่าจะไป Covent Garden แล้วคราวนี้ก็เหมือนเดินไปเดินมาก็เหมือนแบบว่าเปลี่ยนใจไป Oxford Street เลยก็คือจริงๆอันเนี้ยใจจริงนี่อยากไปซื้อของเนาะไปซื้ออ่า product ตัวหนึ่งของ Hourglass แล้วคราวเนี้ยก็คือก็เดินหาไปทั้ง Selfridges แล้วอ่า House of Fraser แล้วก็คือไม่มีเคาน์เตอร์อยู่ที่นั่นจริงๆคือมันมีอีกอีกสาขาหนึ่งอะไรเงี้ยที่ Liberty ก็จะมีแล้วก็นั่นแหละมันก็จะมีสาขาอื่นก็เลยเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็ไว้ค่อยถ้ามีโอกาสไปดูก็ไปดูก็ได้เพราะว่าไม่ได้รีบใช้ขนาดนั้นแต่ถ้าได้ก็ดีนึกออกไหมก็นั่นแหละอันนี้ก็เป็นหนึ่งวัน wrap up สบายๆก็วันนี้ก็ happy นะได้ไปกินอะไรนะชาบูเนาะซึ่งความตลกก็คือเราด้วยความที่เขาให้เอ่อ customize น้ำจิ้มเองใช่ไหมเราก็ด้วยความความความเปรี้ยวและความห้าวเป้งของเราก็คือเราผสมน้ำน้ำซุปชาบูที่เป็นหม่าล่าลงไปด้วยแล้วมันค่อนข้างเผ็ดมากจริงๆก็คือเขาน่าจะ add extra เอ่อ extra spicy มาเพิ่มเนาะเพราะว่าทางทางพนักงานเขาก็ถามแล้วแหละว่าจะให้ Add extra spicy ไหมเพราะเขาเห็นว่าเออเราเป็นคนไทยอะไรเงี้ย เราก็แบบเออ add add เพราะเราก็กลัวว่ามันอาจจะไม่เผ็ดแซ่บนัวนึกออกไหมแบบไม่โดนใจเราไม่ถูกใจลิ้นอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า add แล้วด้วยคราวนี้มันเผ็ดมากเออเราก็แบบความตลกก็คือเผ็ดเผ็ดจนไอออกมาเลยอะจนพนักงานเขารีบมาแบบเทน้ำให้อะไรอย่างงี้เลยก็คือตลกดีก็เลยเลยขอเลยขอน้ำจิ้มเขาใหม่มามาปรุงใหม่ซึ่งโอเคกว่าเดิม นั่นแหละก็โอเคนะถือเป็นประสบการณ์ดีๆในการมา london ครั้งแรกเนาะสำหรับวันแรกก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ plan ก็จะมีไป Borough Market แล้วก็ Tower Bridge แล้วก็ไปกิน ว่าจะไปกินอ่า Greyhound Cafe ที่เป็นร้านอาหารไทยเนาะแล้วก็จะไปคาเฟ่ของเมซงคิซึเนะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็จริงๆเน้นเน้นเป็นทริปกินแหละไม่ได้ตั้งใจจะมาช้อปปิ้งอะไรเยอะ
ช้อปปิ้งแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรม
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อาจจะมีผุดบ้างเป็นดอกเห็ดเนาะก็นั่นแหละตามนั้น ก็ถือว่าเป็นช่วง celebration ก่อนปีใหม่ก่อนคริสต์มาสแล้วกันเพราะว่าช่วงปีใหม่คริสต์มาสอะ คงนั่งปั่นงานอยู่ที่ห้องอะไรเงี้ยเพราะว่าเปิดมาอีกประมาณอาทิตย์ สองวิอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยเขาก็จะให้ส่งงานแล้วก็นั่นแหละก็คงรีบ celebration ช่วงนี้แล้วก็ก็โอเค happy เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถ่ายให้ดูอีกว่าจะไปไหนกันก็รอติดตามกันดูนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปละขอตัวไปชำระร่างร่างกายก่อนแล้วก็อาบน้ำทุกอย่างบำรุงผิว นู่นนั่นนี่เนาะเราอาจจะนั่งทำงานสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้านอนอาจจะลงไปหาเพื่อนไปเคลียร์เรื่องต่างๆวางแผนพรุ่งอ่าวาง plan พรุ่งนี้ให้มันดีๆอะไรประมาณเนี้ยโอเคก็ไม่มีอะไรมากก็ เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย อันยอง